เพลงต่อไปกันเลยดีกว่า เพลงต่อไปนะครับ ทุกคนคงรู้จักกันดีนะครับผม อยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะครับเพลงก่อนครับผม ไม่ใช่เพลงหลังนะครับเพลงก่อนนะครับเพลงก่อนแต่เล่นหลังนะครับ ก่อนท้องฟ้าจะสดใส ก่อนความอบอุ่นของไอ แดด ก่อนดอกไม้ จะผลิบาน ก่อนความฝัน อันแสนหวานในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักจะเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังฉันสู้ต่อไป ก่อนดวงดาวจะเต็มฟ้า ก่อนชีวิตจะรู้คุณค่า ก่อนสิ้นศรัทธาจากหัวใจ ที่คนอย่างฉันจะหมดไฟ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป บนโลกที่โหดร้าย โอ้ เหลือเกิน ทั้งวิญญาณและหัวใจ ให้เธอครอบครองให้เธอครอบครอง ทั้งชีวิตให้สัญญา จะอยู่จะสู้เพื่อเธอ ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตา เเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามาทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตาเป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป แต่ฉันเป็น
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
จะเอจะเอ เป็นจังไหนน้อความหัก
เย่โอเคครับเบาๆเบาๆนะฮะขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับต้นเฟรม Kacha
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
น้อง
โอเคเดี๋ยวนั่งก่อนนะเดี๋ยวเชิญน้องต้นน้องเฟรม Kacha นะฮะแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆก่อนดีกว่านะฮะโอ้มีตุ๊กตาด้วยอันนี้เป็นลิงใช่ไหม
อันนี้ไม่เป็นแมว
น้องคะพี่ขอความร่วมมือนะคะ เดี๋ยวไฟดูดนะคะ น้องขาถอยออกจากเวทีด้วยนะคะ ถอยออกจากเวทีทุกคนเลยนะคะ พี่ขอความร่วมมือนะคะ น้องๆค่ะ น้องคะถ้างั้นนะคะเดี๋ยวคอนเสิร์ตนะคะจะจบลงนะคะ
น้อง น้องฝากหน่อย ขยับหน่อย
ถ้าน้องไม่ให้ความร่วมมือ
ใช่ครับถ้าเดี๋ยวไฟดับแล้วเดี๋ยวคอนเสิร์ตปิดเลยนะฮะเดี๋ยวอดกันนะฮะแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่ง